อยู่ใช่ เจ้าคิดฮอดบ่ เจ้าบ่ได้มาบ่ตัวนี้ไว้ซะ อยู่ใช่ คอยแล้วหัด คอยอยู่ก็พาแพทย์ เจ้าสิมาบ่
มาอยู่แต่ยังไปบ่ฮอดยังอีกไกล
อยู่ใช่
เป็นอะไรเนาะ
โดย
โอ้โต
อันนี้บ่มีหัด
อ๋อ
เสื้อสิซัก
ฮะ
อยากได้ตัวนั้น
เจ้าอยากได้เสื้อ
อยากได้เสื้อ
บ่
จะได้ซะ
ยาย
ที่มาทางนี้ละนี่
ยายนะ
อย่าบุกเด้อ
มือด้วย เออ
ไอ
คันบุกค่อยบ่ให้ได้อเถื่อหน้าอย่าบุกเด้อนั่งอยู่เฉยๆ
้ ป๊
น้ำยาเนาะ
ป้า
ดโตกิน
เธอจน
น้ำยา
เบิดแล้วจังมาเจ้าโอ้
เจ้าบ่ได้เอาบ่น้ำยาหั่น น้ำยาขนมหั่น
เธอจนเบิดอันซาวเลย
ชื่อบัดชาว ตัวชื่อเป็นเจ้าเนาะ
อื
ป้าโถ
ม
ชื่อจนเบิดเงินพุ่นไหน <laughs>
เพิ่นเอาให้บ่นางใบเดียวบ่ได้หลายเนี่ย เงินเจ้าใบเดียวไปซื้อได้บักหลายบ่
เออ
<laughs> เก่งอีหลีล่ะเนี่ย
เก่ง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 
ค่อยเลือกเอาเลย
เลือกเอาเลย
เออมีอย่างนี้นั่นล่ะ
อ๋อ
เบิ่งอยู่ฮะ
พาเพิ่งคอยอยากได้น้ำยา
น้ำยาหยัง
ซักเสื้อ
แพบนะบ่
บ่น้ำยา
ปรับพนมบ่
ขนมหั่น้
โอ มักสะอาดปานโทน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นี่อันนี้เด็กคอยใช้เลยเด้
หอมกุ้มๆบ่ใช่นะ
โดย
อื
ป๋า
มเตอ
อืม
อันนี้แต่เสื้อบ่ลาวซื้อให้บ่ได้ซักเลย
เทียนหัวโป่งไงได้เจ้าอาบอยู่ว่าชนะเมื่อคืนนี่ข้อยก็เห็นใช่แต่ว่านี่เสื้อตัวนี้
โดย ไผ
เจ้านะ
ใส่ได้ซื้อตัวนี้ได้ซะ
เออ
คอยใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเจ้าบ่เจอบ่
<laughs> จื้อแล้วก็เห็นเจ้าใช่แต่ว่านี่เนาะ
เอาแต่วานนี้บ่มีเสื้อสิใส่อันนี้ซักเลยเด้
เออ ดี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 จ้ะอยากได้อีกจักืโต๊ะเสือบานนะ
อ ม
คอยอยากได้แหละแห่งมีเงิน
อยากได้แบบนี้ป่ะ
แบบนี้ได้เลย
มันงามป่ะแบบนี้
มันงาม
<laughs> เสือเทียนหัวโป่งนี่นี่
<laughs> โดย
เออ
คอยอยากได้
อืม พอแพทย์เฮ็ดหยังเนี่ยนี่
มาลาวบ่ได้มาบ่มื้อนี้บ่
มา
ฮะ
มาลาว
มาแต่ว่าเพิ่นถ่ายอัน
มา
ลูกสี่อยู่นอกพุ่นเด้
ไผ
อันที่ว่าเมียหนีป้านั่นเด้
เออ
เบาสวนนี่จักบ่เบาสวน
เออ
จะฮู้บ่
เคยฮู้แล้วอาชวนค่ะ
อาสวนบ่
โดยเป็นเป็นกินยามาแล้ว
กินยามาแล้วเมียหนีป้า
ปะเมีย ปะเมียเมียก็เมื่อเฮ้ย
อืม
คอยหูแล้ว
เจ้าบ่ได้ใส่ร้ายเลาบ่
บ่แล้ว
ปีนี้นะ
โดย
บ่อยากนอน
ใส่ใส่สโลมแล้วบ่อยากนอนอีก
ใส่สโลมเลยแบบว่ารู้สึกจังไดร่างกายตอนนี้
เออ
ร่างกายหัน
ดีขึ้นบ่น้อง
ดีขึ้น
แขนเจ้าก็ใหญ่ได้ยกดูสองมือยกแบบนี้ดูเด้อ
ไปเคน
เจ้าน่ะยกเบิ่งเด้อสิเบิ่งนี่
เคน
ปอด
แขนใหญ่อีหลีนี่
เนาะ
แม่น
เริ่มเบ่งขึ้นแล้วนะนี่เริ่มเป็นชาวอีหลีเจ้าอย่าบอกไอ้กึ่งเด้ออย่าไปหึงนะเดี๋ยวผมว่าเอามาข่อยได้สินะ
โดย
ถือว่าเราเกลี้ยงขึ้นเด้นี่เนาะ
อืมเฮ็ดชาวขึ้นได้นี่แม่ลูกอ่อนไอ้กึ่งเฮ็ดได้จะบ่ทื่นบาดนี้
บ่ให้ทื่นเนาะ
มาให้ทื่นแล้ว
เอ
ให้สิให้ถือ
อ บอกเลาก็ฟังอยู่บ่
พัง
เจ้าต้องเอา
เออ
อันนั้นเอาฉากเขาเบื่อเข้าไปบองใกล้คันฉากเข้าไปแล้วทื่นแล้วเจ้าก็ได้
โดย
เจ้าแข็งแรงซะก่อนสิดอกเด้อ
โดย
แม่นสิบ่ห่วงสุขภาพเจ้าของได้เนาะ
แม่นสิให้เลาทื่นอยู่หั้นบ่ได้เดะ
โดยเอาพวกนี้นี่จึงปิลกะวิกลงเกณฑ์
อืมเป็นไงยาบ่จอยซื้อมากินอยู่บ่ของมื้อนี่
มัด กินแล้ว
กินแล้วเป็นจั่งใด
ไม่ได้เป็นแบบใด
ไข้อยู่บ่
ใครนี่
รู้แต่ข่าวว่าผัวเจ้าบ่ให้กินเนาะ
ก็จะเออ แม่นผัวเจ้าบ่อยากให้กินบ่
ให้กิน
อื
ยานั่นได้ยากล่องสีเขียวนั่นได้
ม
กล่องอันนี้แล้วกินเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอ่อจะแม่นเป็นน้ำกินยานั่นนะมาจากหน้าใสขึ้นนี่
ไม่ยากแล้ว
มันไหลเลือดไหลลมดีได้ยานะเนาะ
แม่น
มันสำหรับกุลสตรี
สำหรับกุลสตรี
โดยเฉพาะ
แม่นคนที่ว่าออกกรรมออกพื้นออกไผใหม่
โดย
ให้กินยานั้น
โดย
ผัวเจ้าคือว่าบ่อยากให้กินปานใดล่ะ
ไม่ใช่
เลาว่าเจ้าเมื่อยเลาว่าแม่นบ่
เมื่อยเมื่อยธรรมดา
เจ็บท้องวานนี่เด้
เมื่อยนี่
เจ็บท้อง
ใครแน่บ่
คลายแล้ว
แม่นจะทื่นเพชรโพดแล้ววานนี่
เป็นเพรียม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 
แสดงว่าทื่นเพชรโพดเนาะพ่อลูกแพทย์
เอาเพิ่ง ไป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 เบิ้ลจุ
แม่น
อืม
อืม
สั่งเป็นนี้น้องลอยนี่อืม
พื้นเพชรเลยเป็นเผ็ดบ่ล่ะอันนี้ลูกเจ้ายังว่าเผ็ด เจ้ากินบ่ได้เนาะ
กินบ่ได้
โอ้ยเอาใกล้แม่ที่ยังพิษขนมแบบนี้มันขิวแห้ง
ขิว
เอาอย่าเอาใกล้แม่ได้นางน้อยนะ
เออย้านผิดกรรมบ่
โดยใจเย็นอะไรใจเย็น
เออ
เอาจับง่ายไป
เออไปนั่งกินอยู่ในไปบ่
โดย
พอแล้วก็แต่ข้าเจ้าได้ลูกคนน้อยนี่ญาติพี่น้องเจ้ามาเยี่ยมจักเทื่อแล้วบ่
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เฮ้อนะเพิ่นเพิ่นมาพี่อยู่บ่หั่นนะ
บ่เห็น บ่บ่ได้มา
บ่มาเยี่ยมจักเทื่อเลย
โดย
อืม
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
เจ้า
<laughs> เคยเห็นฮะบ่ได้มา
เอา
เจ้าเจ้าก็บ่เคยไปอีก
ข้อยบ่เคยไปอีก
บ่ไปเจ้าเนาะ
มันไกล
มันยากลูกเนาะ
มันยากลูก
โอ้โต
คิดอยากไปอยู่บ่ล่ะ
บ่ข้อยบ่ได้คิดอยากไป
บ่เคยอยากไปเลย
ไม่อยากไปเลย
อ่า
เอา เอาออกไกลๆแม่เนี่ยกว่าขนมนี่นะมันขิวแฮงนี่
ตีไปจับตีกันล่ะ ตีไปไว้กันไว้
จะชื่อเด้อบานในขนมแบบนี้นะมันขิว
เจ้า
อย่า
ลูกลูก
กินได้
ลูกข่อยยังให้ เขาเคยชื่อขนมอันนี้มากินขิวแฮงขนมเวียดนี่
อืม
คิว
แม่น
แนวเบื่อเนาะพ่อลูกแพทย์
แม่น
เล็กน้อยมากได้แบบนี้
นิดน้อยมากเนาะ
เด็กน้อยมากิน
โดย มาก
มันเผ็ดนะ
มันขิว
เผ็ด
ทั้งขิวทั้งเผ็ดเผ็ด
เผ็ดอีกกินเลยเลยเล็กน้อย
เอ อ
กินเลยเลย
อืม
อือ สร้างเป็นอันนี้นี่เนาะ
แม่น
คอยถามแล้ว
ว่า
ผัวเจ้านะ
ทำไม่ได้
เจ้าว่าว่าเราลิ้นไพ่เบิดเงินห้าแสนนั้นเราบ่ได้ลิ้นเราเว้า <laughs>
อ้าวหมดอีหลี
หมดอีหลี
หมดอีหลี
เราเอาไปกินทานไปให้ค่าเขาเก็บเนาะ
แม่น
แล้วก็
รถไฟ แหน่
ระหว่างเงินนี่
แสนห้า
เจ้ากับผัวนี่ไผถือไว้
อ่า
คอยถือไว้
เจ้าถือไว้
โดย
โอ้แล้วผัวเจ้าเอาไปใช้
เพื่อคอยบ่ได้บ่ได้ไป
เอ้าเจ้าคือว่าไปเล่นไพ่ซะ
บ่ได้ถ่ายเงิน ตัวมันเอง เงินอัน
อืม
เข้าไปเรื่อยๆน้องลอยเนาะ
แม่นเราบ่ได้ไปเล่นไพ่เด้ตะบ่น่ะ
<laughs>
<laughs>
เราไปกินทาน
ได้แล้วแบบ
เงินผัวเองตอนนั้น
เงิน โอ้
เงินเราเอง
ของเราเอง
โอ้
เราไปตึกป่าบ่เช้านี่
เมื่อเช้านี้บ่ได้ปลาหั่น
เออเมียฮ้ายเด้อเราวะไปเล่นแล้ว
หายแล้วโอ้
เจ้าให้บ่บ่ได้บาโต
คอยหายแล้ว
เออ
<laughs> บ่ได้บ่ใช้ ปลาหั่น บ่ได้ นะ
นั่นวะ
อืม
คือ คือจะไปหั่น คือโดนแท้หั่นบ่มีแล้ว
ไปบ่เงินดน
เออ
โดน
บ่ได้จักโตเลย
บ่ได้จักโตเลย
แล้วเจ้าให้แบบใด
คอยหายบ่มี
อย่ามาใกล้เฮือนบ่เจ้าวะ
ของกินนะ
<laughs>
<laughs>
อืม
โป๊บเจ้ากันเนาะโป๊บไปลิ้นพู้นเนาะเพิ่นเจ้านี่เนาะ
โดย โดย
ให้เพิ่นเอาลูกเนาะ
โดย
เออข้อยมาเห็นเจ้าอยู่ปุ๊
คอยไปลิ้น
ข้อยมีอยู่อัน
จะ
นั่นแหละนี่ งบไว้เฮ็ดเฮือนเจ้า
โอ
ข้อยสิข้ออนุญาตผู้ใหญ่เพิ่นซื้อซี้นควายมาให้เจ้าคันเพิ่นบ่ให้ซื้อแล้วก็แล้วแต่เพิ่นได้เนาะ
แม่น
ล้านหนึ่งข้อยถือไว้นี่
อืม
มื้อหน้าข้อยสิถามเจ้ายังอยากอยู่บ่ชิ้นควายเด้อนะ
ยาก
อยากแฮงบ่
โด
เออกินให้มีเหือมีแฮงเพราะว่าเจ้ามีเหือมีแฮงขึ้นเด้อ้ายเบิ่ง
โดอันนี้บักแตงนี่จิหมดโอ้โห
ย้อน มักแตงก็สิเบิด
อยากกินหยังเด้มื้อนี้
อืม
บ่มีของกินเดี๋ยวอยู่ ตำบักพริกอัน
คันทีมงานบ่ซื้อเข้ามานี่คันผัวหาปลาบ่ได้นี่จ้ำเกลือโลดเนาะ
ยาน โดย
เออ
ทื่นเกลือเลย
ทื่นเกลือเลย ทื่นเกลือได้กินบ่อิ่มเลยข้าวหั่นได้
เป็นได้คือบ่อิ่ม
บ่อิ่มบ่มีของกิน
บ่มีของกินน่ะบ่อิ่ม
มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ
เสียงพอลูกแพทย์ยกออกไปเฮ็ดเพียงเดียวนี้ ใส่ถุงไว้
ไปสั่งนะมัน
ฮะ ฮะ สอง
มันหยังอันนี้เฮีย
สี่
เงินเจ้าให้แกหมดแล้วซื้อไก่
บ่เฮีย
หมดละ
หมดแล้วเด้ซื้อเรื่อยๆเรื่อย
อันนี้เฮ็ดหยังนี่นะ
เอ้า
ๆบ่มีหยังเลย <laughs> บ่มีเลย
เดี๋ยวนี้ผมมีเงินจะกีบเลย
เออ
แสดงว่าผัวเจ้าคิดตัว ผัวเจ้าว่ายังแปดแสนแท้จริงค่อยเอาให้เก้าแส้นนึง
<laughs> เฮ ย หมดแล้วซื้อไก่กินนี่ซื้อไข่ไก่แม่เฒ่านี่
สองเทื่อให้
ซื้อไก่จักแสนน่ะ
ไก่บ่จักแล้วผัวถือเงินไป
อ๋อ
เอ
ข้อยเห็นเอาแล้วหมดแล้วว่าเงินหั่นเออหมดเท่านี้แล้วนาน
อ
ข้อยเห็นแล้ว
เออ
ไผข้อยอยากกินได้ซะข้อยอยากได้
เก็บไปยัง บอกเลย
ไปแลก
ได้ได้คือว่าบ่ได้มีฟรี
มี
ข้อยไปซื้ออยู่ร้าน
บ่มีก็แลกได้เบิด
นี่อยู่ร้าน
อันนี้ไหน
แม่
แปดพาตะขวดหนึ่งบ้าง
แม่มิวหั่น
เอ อ
ไปซื้อไก่ ซื้อไก่ภายใน ซื้อไก่พอพอเสริม
เอ็มร้อย
เอาได้เบิดแล้ว
เฉ เฉพาะตัวนี้บ่
เอาอีกร้อยก็ได้เหมือนกัน
แปดพา
อ่า
ตัวนึง จัดไป เบิ่ง สองสี่หกเจ็ดแปด ออกไปในทื่น
ยังทืนทืนอีก
ทื่น
อ่า
ทื่น
เบิดคักแล้วเนาะ
หมดคักแล้วอ้าวแต
เบิดมือไหนเบิดแต่แร่งว่านี่ปะ
แต่วานนี้ข้อยไปซื้อไก่แม่เสริม ไก่เฮือนหลังตัวนี้หลังตัวนี้ก็หมดเลย
อ่า
อืม
บ่ได้เงินบ่ได้หลายเนาะ
เนาะโดย
ให้ไปเฮิงเลยเฉพาะเดือนแล้วเนาะ
โดย
อืม อย่าบ่นล่ะอย่าบ่นนางน้อย
อย่าบ่นอย่าบ่น
ก็เอาเงินให้ไปซื้อขนมแล้วกินขนมแล้วมันบุกอีกแล้ว
บุกอีก
อยากได้อีกก็บ่เป็นแล้วเนาะหมู่นี่
อ้าว
อย่างน้อย
ถ่ายถ่ายคลิปยังบ่ทันจบคลิป
เออ
ยังนะนี่คอมนี่
เอ้ยน้อง
อืม
วันเพ็ง
นั่น
จันเพ็งเนาะ
เฮ็ดหยัง
เจ้าสิ กินชิ้นควายเนาะ หมูนี่บ่กินบ่
กิน โมนี่บ่กินบ่ได้
คนเป็นโรคหมูเนาะ
เออ
เฮ้ยอย่าเฮ็ดนะมันเอาแล้ว
เฮ็ดกับน้องในนั้นอีนาง
ได้เฮ็ดได้ละ
เจ้าบ่ช่วยอันน่ะ
อื
โอ้ยเหยาะตีเหยาะ
เบิ่งสิโทร
ม
เยอะ
หาบ่จ้อยให้คุยนี่ หาได้ไหม
มาไว้ให้เพิ่นโทรละโทรหาบ่จ้อยเด้
อ่า เจ้าบ่จะคุยบ่กับบ่จ้อย
เออ
เออเลยกดปะกดเจ้าอยู่ตรงนั้นไป
ฮะ
ให้บ่จ้อยซื้อขนมมาไว้
อ่า
บ่เอาเพิ่งอีเพลงนี่อยู่ไสเด้ บ่าวลาวบ่เห็นมา
อ๋อมันจมหาบ่าวลาวกับบ่
เออ
กดวาวจอย
จ้อยบ่
เออโทรหาเพิ่นดู
คือบ่เห็นมาโดนแท้
อืม
บ่จักแล้วมัน บ่ได้ไปแล้วซะ
เออ
บ่ได้ไปบ่
เออ
เราคุยกับบ่จ้อยแล้วบ่จ้อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้เราถามหาแบบนี้เด้อ
<laughs> ว่าให้ไปเพ่งหาแล้ว
เฮ้ยนั่งจะเจือบ่ละ
เอาเอา
บ่แล้วให้เพลง
ห่านใช้ว่าขึ้นฮอดเรา
ใช้ว่ากินฮอดบ่จ้อย
อ่า
ฮะ
แต่เจอ
ติดแล้วบ่
โดย
เอ้า
ถามมัน
ให้น้องลอยบ่
เจ้าหันถาม
ถามว่าไง
ถามก้อนคอยตามตำลัง
เดี๋ยวตอบตอนหลัง
โดย
เดี๋ยวเรารับก่อนเนาะ
อืม
ถามก้อนเจ้า
เราบ่ฮอดไผแล้วบ่จ้อยเนาะ
คนโหดเนาะ
อืม เจ้าให้ได้ยังมีเบอร์บ่จ้อยนะ
จัดไว้
ต้องมีแท้ๆเนาะขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบ่ได้
เราบ่รับซับ
บ่มีไผรับสายเขาอะ
อืม
อืม
บ่ว่าเฮ็ดจังได๋จึง
บ่จอยบ่จอยบ่รับสาย
จำเบอร์บ่จ้อยได้บ่บ่เนาะ
อ้าว แปดแปดแปดแล้วก็สามศูนย์เฮ้
โอ้แม่นๆๆๆเบอร์เพิ่นอีหลี
อืม
แม่เพิ่นนี่ดี
เขาบ่เห็นบ่จ้อยคอยทางเลยบ่
โดย
มันเป็นในความรู้สึกน่ะเล่าให้ฟังหน่อยกว่า
<laughs> บ่ได้เป็นแบบใด
<laughs> เราหล่อบ่หรือว่าใดนะ
บ่ได้รอนะ เตเตวานเตคำ บ่จอยซื้อให้ของกิน ปลา
อืม
ปลาดุก
ปลาดุกในไสไผ
ปลาข้อกันปลาดุก ปลาคอ
อืม
ปลาค่อเนาะ
เตวาน โดย
กินได้ปลาค่อนี่
กินได้ รับไหมจ้ะ
ฮะ
<laughs> เจ้าหอแล้วอ่ะนั่น
แต่เบิ่งเราสิรับบ่
นั่น ทุเลยสอง รับไหมพ่อ ตัวเละรับสาย
เรายังบ่ทันรับ
ขออภัย เบอร์ที่ท่าน
เต้
อืม
โทรหาบ่มีคนรับสายกรุณาลองใหม่อีก
อ้าแล้วบ่จ้อยบ่รับซ้
บ่จ้อยงอนเนาะ
ครั้ง
ำงอนแล้ว
Sorry, the number you dialed does
ลองพี่ปุ่มแดงได้ไหม
ปิดแล้วล่ะ
not answer.
กด ปุ่มแรง
Please try again later. ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทรหาบ่มีคนรับสายกรุณาลองใหม่อีกครั้ง
เห็นว่าสีแดงนะ บ่จ้างครับสีแดงพี่น้องเลย
Sorry.
เออ
เอ๊ะนั่งจับเจือนั่งจับเจือล่ะ
เอฟ ซี ให้ได้เนาะ
แม่นั่งจับเจือเออเป็นนั่นแหละนั่งตะหมอบตอบขาเป็นแม่ย่าแม่ยิง
เอ อนั่นแหละกุลสตรีนั่ง เริ่มข่าวขึ้นแล้วได้นี่เนาะ
แม่น
แสดงว่าชดใช้หันแห้งแล่นหันแล้วว่าน้องละ
หันแล้ว
หันนะ
โดย
ไผไวกับลูกนี่
คอยและไหว
เจ้ายังไวกว่าลูกอยู่
โดย
หันนี้จ้ะ
คิดว่าลูกไวกว่านะ
แม่น
จ้ะ
คิดว่าลูกเจ้าไวกว่าสนะ
อืม
สร้างเป็นอะไรเนาะ
แม่น
อืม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 
วิ่งสบายมันสีแดง
นี่ถ้าอัน ผัวเจ้ามาแต่เบิ่งที่ดินล่ะ
กูบอกว่าเจ้า
เออเอ็ดเราสิ่งมาแล้ว
ที่เหลือกาหงทุนเน่กาหงเพื่อให้เปิด
เนาะ
โหดอะไรนี่
ทุนเน่ สีแดง
ครับ เราไปเสี่ยงเจ้าไปน้ำอยู่ว่าเช้านี่
โดย
มานะแม่โทรศัพท์นะ
มาโทรหาบ่าวจอยก่อน
โทรหามาจ้อยก่อน
โอ้โทรหามาจอยอีกละ
ว่าลาว
โทรหามาลาอีกละ
เออ แปลว่าโทรตลอดนะเนาะ
<laughs> ข้อยโทรที่วานนี่คือบ่ติดแท้
โทรแต่วันนี่
โดย
อ๋อ ไม่ว่าบ่จอยนี่ต้องจะต้องได้โทรหาตลอดเนาะ
โดย
เออ
กลางคืนได้โทรบ่
กลางคืนก็โทรอยู่บ่
โทรมันปิดเครื่อง
โทรปิดเครื่อง
โดย
เราปิดเครื่องว่าสิไผสิว่ามันปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง
แม่น
อืม
อ๋อ
เอาจอเดียว
น้ำไก่เลย
กำลัง อ๋อ
เรือเรือห้า
อืม
เท่าไหร่เลย เมียจะยงเอาชาวยกเอาเข้าไว้
เอ้า
มันหยัง
เสื้อหัน
ฝนตกบ่
โดย
โอ้มันบ่ตกมันสังกะสีลั่นซื่อๆดอกมา
ตกนะ
คึมๆแล้วแม่นสั่งผัวเก็บเครื่องแล้วบ่
เก็บเครื่องแล้วไร
บอกกู้เสื้อผ้าบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ
เออ้ ใช้ว่าเช้านี้เจ้าก็ไปเสี่ยงที่ดินนะมันผัวบ่ได้ไปบ่
โอ้ยขอบ่ได้ไปเลยจ้ะ
อ
อืมื
ม
ผัวไป
ผัวไป
ผัวไปเองนะ
ผัวไปผู้เดียว
ผัวเดียวมัน
อืมเจ้าเลยอยู่เฮือนทะ
ขอถ่ายเฮือนนี่แล้ว
ถ่าอยู่เฮือน
ใช้เสื้อคือบักหลายๆโตหนึงหั้นนะฮะว่าว่าอยากได้ไหมอีกล่ะ
ได้มาก
ซื้อให้ไหม
เอ อ
เอออยากได้ไหมเอาแบบใดบาดนี่เทียนหัวโปกอีกบ่
เอาแบบนี้แล้ว
เอาเทียนหัวโปก
เอาเอาแบบเก่าเลยเอาสีหยัง
โดย นี่สีนี่ก็ได้นะ
สีใด
นี่
โอ้
ป้าตัวหอม
เฮ้ย
<laughs>
หัวจักมันหอมบาดเด้
แต่เก่าก็ใส่อยู่บ่
ใช่
เออ
เอาจ้าจ้าจ้า
ไป
อีหยอ
เฮ็ดหยังอะนะ
ตีลูกแฮงแท้เกิง
หยอกบ่
หยอกลูก
อืม หยอกแบบรุ่น
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เจ้าย่ายกทั้งหม้อแล้วบ่บัดนี้
ยาแล้ว
เออเรากินน้ำ ยังต้มอยู่บ่น้องล่ะ
โดย ต้มเอา
ฮะ
ต้ม
ต้มอยู่ต้มเอาว่าซั่นนางว่ะ
เนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
อืม
นั่งนั่งนั่งใช้หมอนก่อน
มานั่ง
อืม
เอาเสื้อไปเก็บกินพี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้าหน้าแพ้เนาะ
เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม สร้างเป็นลีเนาะน้องลอย
โดย หอนนะ
ฮ้อนบ่
หอนแล้ว
โอ้
ขอยอยาก
จะเคยเปิดพัดลมอยู่บ่
บ่เคย
คัน
บ่ได้เคยเปิดพัดลม
เอ่ออยู่บ้านอยู่พุ่นได้ยังมีไฟฟ้าบ่ใช่
บ่มี
บ่ได้มี
อยู่พุ่นก็บ่มี
บ่มี
โอ
อื้มแสดงว่าบ่ได้เคยใช้ไฟฟ้านำหมู่เทื่อเนาะ
โดย
เออ
บ่มีเงินสิเฮ็ดแนวใด
อ่า
คิดว่า ชาตินี้สิได้มีโอกาสได้ใช้ไฟฟ้านำหมู่อยู่บ่น่ะ เคยคิดบ่
ข้อยบ่ได้คิดแบบนั้น
โอ้
คิดแบบไหนจ้ะ
ชีวิตพี่น้องเนาะ
อยากข้าวเลยได้
อ้าว
อยากเข้า
อยากข้าวมีของกินแล้วยา
อยากเข้าแล้ว
โดย
บ่มีของกินแล้วยา
โดย
มักแตงว่านี่ก็ซื้อมาสองถุงมักใหญ่แล้วบ่ลาวซื้อมาอีกถุงหนึ่งเหลื่อม
ข้อยกินอิ่ม
กินหมด
กินหมด
กินแซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวหมดเลย
หมดเลย ข้อยลุกแต่นอน
กลาง
ทื่นอีก
ทื่นอีก
ทื่นอีก แต่กลางคืนหั่น
กลางคืนก็ทื่น
จักเทื่อกลางคืนนะลูกคืนนะ
ทื่น สามเทื่อ
บ่เอ้ย
ทื่นสามเทื่อ
ผัวก็ คอยคอยเห็นผัวคอยนอนนะฮะ
เออ
คอยทื่น
เจ้าบ่สนใจผัวอีก
บ่ได้สนใจผัว
เออเออโต
เฮ็ด เฮ็ดไปเบิดเนาะ
แม่น เจ้าหัวหยัง
คอยหัวเวียงไสว่า เจ้าโทรหา บ่จอยบ่ วันเพ็ง
เออ วันเพ็ญ
เออ จมตลอดว่าคืนฮอดบ่จ้อยบ่
จมตลอดติ คือนั่นก็จมตลอด
อื
คือน้อยๆหั่น
ม
ไม่ใช่บ่จ้อยบ่ลาวอะ
อย่าไปจักเลย
อาจมหาบ่จ้อย
อืม
ใส่เด้บ่จอยคือเวียนมา
โอ
เฮ้อ้ เที่ยว
นั่นคุ้มให้โทรหาบ่จ้อยว่า
อยู่ใช้โทรศัพท์หั่น ฮะ อยู่ใช่ เห็นก็โทรแล้ว
เออ
เจ้าเด้ปากกะ <laughs>
เจ้าบ่กล้าปากนำบ่จ้อยบ่
คอยกล้ากล้าคือกัน
กล้าคือกัน
คุยโทรศัพท์ก็เป็น
ไปเละโทรศัพท์
เออ
เออหาโทรศัพท์อีกแล้วบ่
อยู่ใช่
เหียแล้วบาดนี้
ก่อนตัดตะเลเลย
เสียแล้ว
อยู่ใช่จ้ะ
ฮะ
เสียแล้ว
เมื่อยโทรดาว
เดี๋ยวสิหาได้บาดเนาะ อืม เป็นไปตัวที่ทั่วแดน
อยู่ไสเด้บาดนี้
อยู่ใช่เด้คือไปเห็นหน้า
แน่
คือคำโพ
บ่จ้อยบ่
โดย
โอ
กด้เบาลาวจ้ะ
อยากเห็นแล้วแห้งหมดเลยนะ
อยากเห็นให้
เออ
จักเป็นอะไรเนาะ
จึงไม่ได้ตามตีล่ะ
อยากเห็นแฮง
เออมา
คันอันพ่อแพทย์บ่มานี่บ่ได้ขึ้นฮอดแล้วบ่
คิดฮอดแล้วคอยจมวานนี้คือเห็น
พ่อแพทย์นะนะ
โดย
โอ้
เออ
ก็นึกว่า
ขึ้นฮอดแต่บ่จ้อย
แม่น
บ่คิดฮอด
เออ
ฮะ
คิดฮอดหมด
ขึ้นฮอดคือกัน
คิดฮอดหมด
โดย
เออ
ซุคนเนาะ โอ
โดย
้
เราว่าสิขึ้นฮอดแต่
เจ้ามีแล้วบ่เบอร์บ่บอสนี่
ยัง
เออ
มีบ่จ๊ะ
เว้าไปก็คือมีแล้ว
เอาเบอร์บ่บอสใส่เด้
มีแล้ว
เทื่อบ่มาโทรได้โทรเบิ่งเนาะ
แม่น
เจ้า
อันใดนี่
เจ้าว่ามาโทร
เจ็ดสี่
อ่า
เออ
นี่อีกอันนี้ก็ได้
เอาเจ้าสิโทรเจ้าสิคุยกับบ่จ้อยบ่เดี๋ยวนี้
คอย ไม่ตันตีป่ะ
เอาไปโทรให้ล่ะ
ตันตีไหม
อืม
เอาไปหนึ่ง
<laughs>
เถอะ